เบิ่งลมดูค่ะทุกคน ลมแรงมากเลยค่ะเมื่อเนี่ย เบิ่งท้องฟ้าด้วยค่ะทุกคนเป็นตามีพายุฝนให้ ทุกคนข่อยมีเรื่องเศร้า เว้าให้ทุกคนฟังอีกแล้วค่ะ มื้อเช้านี้ ข่อยได้ยินเสียงไก่กะตากกะตากกะตากนะคะทุกคนแต่ว่าข่อยบ่เอะใจ เม่นค่ะเม่นมากินมาข่ามาจิกนั่นน้องไก่เดสมอเล่เบิดทุกโตเลยค่ะทุกคนเหลืออยู่พะนอเดียวพ่อใหญ่ฝรั่งจนว่าน้ำตาไหลเลยมื้อเช้านี่เหลือตัวน้องไก่หลาย เบิ่งดูค่ะ เหลือตัวเดียวแค่นี้แหละ แต่สงสารให้ โอ้ยหมูก็จากไปเบิดแล้วเนาะน้องไก่ เบิ่งดูล่ะค่ะทุกคนตะลิโตน เอากินเงีย นั่นล่ะอยู่ผู้เดียวตะลิโตนให้ทุกคน พ่อใหญ่ฝรั่งเราเหลือโตนน้องไก่จนว่าเราไห้มื้อเช้านี่ <laughs> เอ้ยเนาะเบิ่งดูค่ะ แดดออกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าก็ยังลมอยู่คือเก่า โอ้ยบ่มีอ่าไก่ไข่แล้วนะคะปกติก็ไข่มื้อละสองฟองหนึ่ง วันนี้ก็เม่นนะคะมา กัดน้องไก่ มื้อนี้นะ ห้าตัวรวดเดียวเลยนะคะทุกคนเพราะว่าไก่น่ะเหลือแค่ หกตัวนะคะ งวดก่อนก็กัดไปสองตัว เม่นนะคะอยู่นี่เขาเอิ้นมิ่งอะค่ะทุกคนตัวมิ่ง นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ มื้อนี้ข้อยว่าจะ ย่างย่างหมูอีกนะคะข้อยเอียบไว้ งวดก่อนก็ย่างไปอะสองชิ้นแล้วเหลือสามชิ้นนะคะ ป๊าดลมแรงจนว่าพัดอันนี้ตกแตก เบิ่งดอกเดซี่ข้อยเด้อค่ะ ก็งามอยู่นะคะงามเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิม ค่ะทางนี้ก็สวยนะคะทุกคนสวยแบบ แบบตามมีตามเกิดนั่นแหละค่ะ <laughs> ทุกคนวันนี้ค่อยอบเนื้อ เนื้อหมูเคเรียนะคะ แล้วก็มีอ่าอีกอย่างนี้ข้าวโพดข้าวโพดนะคะข้าวโพด แล้วก็ผักสลัดนี่แหละค่ะพ่อใหญ่ฝรั่งแล้วก็จะกินอ่ะมันฝรั่งสลัดนะคะ potato salad มาค่ะบัดนี้ข่อยก็จะกินนะกับข้าวนะคะ โอเคฮันนี่บยาน มาค่ะทุกคนบาทเนี่ยแซ่บๆนะคะอืมคน
Mm. สวัสดีครับ F C. Now is dinner.
ดินเนอร์นะคะทุกคน
Ja. Dinner in a, in a very windy village.
มื้อนี้ลมแฮงเบิดมื้อเลยค่ะทุกคน เบิ่งหน้าผากพ่อใหญ่ฝรั่งก็ใกล้จะหายแล้วนะคะ จับเกล็ดแล้ว
Falang är skadad.
<laughs> ฝรั่งสกอดาซั่นฝรั่งบาดเจ็บแล้วนะคะทุกคน <laughs> มาค่ะบาดนี้มากินนะคะ
Mm.
อร่อยอร่อยนะคะในทัก
Ja. It's mayonnaise.
อืมเพราะงั้นแล้วเอามายองเนสใส่สลัดนะคะ แต่ว่าข่อยบ่บ่มักใส่ดอก
Very good for salad.
อืม อันนี้ก็หมักแตงนี่เอามาจากร้านค้านะคะ อันนี้ก็ร้านค้าร้านค้า
Cucumber.
อันนี้น่ะมีอยู่สวน <laughs>
Salad, tomato.
อ่า
Mm.
อืม
I don't <laughs> remember.
ค่ะ มาค่ะบาดนี้แซ่บๆด้วยกัน
Persilja
เพซิเลีย ไทยเพซิเลีย อืม
is um,
Swedish people don't like uh, Thai uh, this one อันคนสวีเดนเขา ว่าเขา
they have very much everywhere in the world.
เขาอันขิวค่ะทุกคนเขาว่ามันเหม็น เขาบ่กิน เขา บ่มักอืม
Yeah, very much in uh, Africa.
อืม
I don't remember the name now. Every time I forget.
อืม มาค่ะบาดนี้
What? Mm.
อิ่มแล้วค่ะทุกคนเกลี้ยงเหลืออยู่ตอนหนึ่งค่ะทุกคน กินไปพุละตอนนะคะมื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งอ่าเลียเส้นออมเฮือนั่นน่ะเบรตา เอฟ ซี
Yeah. Some uh, animal take a chicken.
Five stycken.
อืมนั่นแหละค่ะทุกคน
Four is dead and one uh, disappear.
อื ม
I don't know where.
นั่นแหละ
It run away. Yeah.
ห้าตัวนะคะ ทุกคนเมื่อเนี่ยตัวเม่นนะคะอยู่นี่เขา
It was a big one.
เอิ้น มิงมิงอะไร
Mink.
มิงนั่นแหละค่ะงวดก้อนน่ะสองตัว Förra gång two stycken
Oh,
อ๋อ this time
it must be,
five
yeah,
อืม
everything. Now it's only one left.
เหลือตัวเดียวค่ะทุกคนเมื่อนี้ก็เลยเสาไปไงแล้วจมแล้วน้ำตาแตกแล้วคิดฮอดไก่
They have in Thailand mink
<laughs> เอ่อ yes yes
or some other animal, iller.
Yeah, they have, but they don't go in the uh the village because if people see,
Mm.
they take it and eat.
Why? Yeah, you can do. They take the skin, mink.
Yeah, yeah.
But they stay, they stay with the water. They catch fish
อื ม
and eating.
อ๋อนั่นแหละค่ะทุกคน
I think he come from the water and come here. Then I find out. So,
เฮ้ยโอเคฮันเนี่ยนอนหลับปะบุนี่พ่อใหญ่คิดฮอดไก่
hmm, no.
โอเค
Okay, ขอบคุณครับ So, hmm.
Varsågod อะค่ะทุกคน